อันนี้ล่ะคุณพ่อแม่เฮาเอ๋ย ล่ะคุณผู้ฟังเอ๋ย ฟังคำพี่ว่าไว้อุลังคธาตุนิทานธรรม พญานันทเสนคองได้เบิ่งแยงดอกเมืองบาน สิบสามปีพระองค์เจ้าโพธิญาณดอกไล ลวง ได้สั่งองค์คาธาตุแล้วกับเมื่อฝ่าดอกบ่อนาน นันทเสนอทานไปสู่สวรรคต โคตบุญเมืองหลวงกะเล่าเพพังมัง จึงพากันไปสร้างนครหลวงขึ้นมองไม่ ทางทิศเหนือผู้กำผ้าแขมไกลถาดปนม อันว่าเมืองไม่นั้นก็ใส่ซื่อคือเดิมประชาชนพ้นเสริมอยู่ถนอมตอมตุ้ม องค์ลูกขานครเจ้าไปสวรรค์ดอกลอยลวง โคตบุญใหญ่กวง เลยหาเจ้าดอกไม้เทน มาปกครองเขตแค้นสุธรรมมิตรดอกวงศา สุธรรมวงศาตายหลดห่างหายนครกวง จึงได้มีพญาเจ้ามาของนั้นกันโต ซื้อนิรุตตลาดเจ้าได้ของตุ่มดอกโตแทนสีพญาอยู่แค้นสีโคตาบุญหลวง ดวงของเมืองเลยเบิดโคตาบุญนอสูญสิ้น น้องหันหลวงน้องหันน้อยก็มีไผ ดอกมา พา เกิดน้ำป่าไหลลังท่วมเมืองกะห่างดอกดังกัน อยู่ที่ไว้ตอนนั้นน้ำโคตาบุญหาย การเวลามันกายล่วงมาดอกนั้นลำ น้ำบกคำบังเท้าน้องหานกันเชื่อโน ละพากันไปสั่งก่อหวยเก่าโคดเก่าเลียวเดียวนั่นดอกต่อมา น้องขั้นแท้เชื่อน้ำมาเอิ้นว่าดอกเวียงจันเด้ นอ ยังพากันเที่ยวมาธาตุพนมดอกเที่ยวไหว สองฝั่งขวาหรือซ้ายลำโพงสมัย ใหม่ เอิ้นว่าน้ำห้วยไข่ปางกี่ดอกเก่านาน ภูมิประเทศเขตบ้านบ่ทันแดงไปใส่ บ่ทันเป็นเมืองไทยบ่ทันเป็นเมืองลาวดอกดังคือนอเดียวนี้ อาณาจักรปังกีเดียนอุลังคาถา จู โอ้ยได้นอเอิ้นว่าเขตล้านสร้างปังนั่นดอกหนึ่งเดียว ห้วยเก้าคดเก้าเลี้ยวเป็นบ้านใหญ่เมืองหลัก อาณาจักรเดียวกัน หนึ่งเดียวดอกเที่ยวใหญ่ พากันเที่ยวมาไหว้พระอุลัง อยู่ไว้ ไว้ อาณาจักรเงาใหญ่อยู่ทั้งสองฝั่งน้ำผู้กำพา อยู่ฝั่งโค้ง ไหลลงเลย โอ้ย ลัน ลัน ลัน